สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำเตา induction นะครับ ในแบรนด์ของ mylife นะครับผม เตาตัวนี้ใช้พลังงานจาก ไฟฟ้าครับผม เสียบปลั๊กไฟบ้านธรรมดาทั่วไปนะครับปลั๊กพ่วงปลั๊กตามบ้านได้เลยนะครับ วิธีใช้งาน กดปุ่มเปิดปิดก่อนครับหนึ่งครั้งนะครับ มีทั้งหมดสองหัวเตานะครับ ด้านซ้ายมือสำหรับต้มผัดแกงทอดเอาไว้ทำอาหาร ภาชนะที่ใช้นะครับ เป็นภาชนะสแตนเลสได้ทุกยี่ห้อเลยนะครับ นกนางนวลจรวดมาลายสามารถใช้งานได้เลย หม้อเคลือบนะครับ มีส่วนผสมของเหล็กหรือสแตนเลสนะครับ สามารถใช้งานได้เลยนะครับ วิธีการใช้งานก็คือกดเปิดนะครับ เลือกหัวเตาครับผม กดตัว L นะครับ ระดับห้าเราสามารถเร่งระดับความร้อนได้ครับผม สูงสุดอยู่ที่ระดับเก้าครับผม ถ้าอยากเบานะครับลูดไปด้านซ้ายมือเบาความร้อนครับผม เร่งได้เบาได้เหมือนเตาทั่วไป แต่ความพิเศษของเตาเราก็คือ บริเวณหน้าเตาในขณะที่เตากำลังใช้งานอยู่นะครับ จะไม่ร้อนนะครับ ไม่เหมือนเตาแก๊สนะครับ สามารถสัมผัสหน้าเตาได้ครับผม อันนี้คือความพิเศษนะครับ ข้อที่สองนะครับสำหรับบ้านที่อยู่ อ่ามีครัวอยู่ด้านนอกตัวบ้านนะครับ กรณีมีลมพัดผ่านมานะครับ ไม่สิ้นเปลืองพลังงานเหมือนเตาแก๊สครับผม เพราะว่ามันไม่มีเปลวไฟครับผม หรือถ้าบ้านไหนเป็นครัวฝรั่งนะครับ มีครัวอยู่ในบ้าน ไม่ต้องกลัวว่าผนังบ้านจะดำนะครับ เพราะมันไม่มีเปลวไฟออกมาจากบริเวณหัวเตานะครับ อันนี้คือความพิเศษของเตา induction นะครับ กรณีคนที่ขี้หลงขี้ลืมครับ สามารถตั้งเวลาได้ครับผม กดตรงรูปนาฬิกานะครับหนึ่งครั้งนะครับ ตั้งเวลาเลยครับห้านาทีสิบนาทีสิบห้านาที ตั้งเวลาตามที่เราต้องการได้เลยครับ ไม่ต้องยืนเฝ้าครับ พอครบห้านาทีที่เราตั้งไว้นะครับ เตาจะปิดการทำงานอัตโนมัติครับผม กินไฟอยู่ที่ชั่วโมงละหนึ่งบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์นะครับ ต่อหนึ่งชั่วโมงต่อหนึ่งหัวเตานะครับ ส่วนหัวเตาด้านขวานะครับ เป็นเตาปิ้งย่างครับผม สามารถใช้งานพร้อมกันได้ทั้งซ้ายและขวานะครับ ถ้าเราจะใช้หัวด้านขวาพร้อมกันให้กดตัว R ครับ ไฟจะมากระพริบด้านขวามือนะครับ สามารถเร่งระดับความร้อนเพื่อปิ้งย่างได้ครับ แต่เตานี้นะครับต้องบอกนิดนึง ห้ามนำมือห้ามไปสัมผัสบริเวณหน้าเตานะครับ เพราะว่ามันเป็นเตาปิ้งครับผมมันมีไอร้อนขึ้นมา สังเกตเห็นไหมครับ จะมีไฟสีแดงๆขึ้นมานะครับ ตัวนี้จะให้ความร้อนโดยตรงนะครับ กรณีปิ้งย่างแนะนำให้หาตะแกรงมาตั้งนะครับ เป็นตะแกรงที่ทนต่อความร้อนนะครับ เพื่อที่ใช้ตะแกรงเพื่อเวลาปิ้งย่างปลาย่างหมึกย่างกุ้งเนี่ยน้ำหมักน้ำซอสหยดมันจะได้หยดลงไปด้านล่างนะครับ แล้วเวลาน้ำซอสน้ำหมักหยดนะครับ อย่าเพิ่งรีบเช็ดนะครับ หยดอย่างนี้นะครับ ปล่อยเลยครับผม รอเวลาเราเลิกใช้งานนะครับ ให้กดปิดตรงนี้ครับผม ปิดนะครับ เลิกใช้งาน เลิกใช้งานแล้วรอให้หน้าเตาเย็นประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ เราค่อยเช็ดทำความสะอาดหน้าเตาได้เลยครับผม เตาตัวนี้สามารถโดนน้ำได้ทั้งหน้าเตานะครับนี่ครับ โดนหน้าเตาได้เลยครับราดได้เลยครับ ไม่ต้องกลัวครับผม ในขณะที่ใช้งานไม่เป็นอันตรายด้วยครับผมนี่ครับ ยังใช้งานอยู่ไม่เป็นอันตรายนะครับ โดนน้ำได้ครับผม อายุการใช้งาน สิบห้าถึงยี่สิบ ปีนะครับ ตัวนี้รับประกันให้เลยครับผม สวัสดีครับ